ทุกคนเราพาทุกคนมาบุกคาเฟ่ที่กำลังฮอตฮิตเป็นกระแสขั้นสุดแล้วนะตอนนี้นะคะ ชาไทยแปลกมากเลยอะ ไม่หวานแต่ว่าไม่ขม แต่ว่ากลมกล่อมมากเขาเรียกว่าอะไร ทุกคนดูบรรยากาศประมาณนี้เลยเพราะเขาเปิดไฟแล้วสวยมาก
Okay, alright.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อยู่กับช่อง Snook Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนเราพาทุกคนมาบุกคาเฟ่ที่กำลังฮอตฮิตเป็นกระแสขั้นสุดแล้วนะตอนนี้นะคะ คือคาเฟ่เนี่ยเปิดใหม่ที่บางแสน ตอนเนี้ยบางแสนนะนึกถึงบางแสนนะไม่ต้องนึกถึงทะเลนะนึกถึงคาเฟ่แทนทุกคนคือคาเฟ่ผุดเป็นดอกเห็ดเลยอันเนี้ยตอนเนี้ยกำลังแบบ ทุกคนมาถ่ายที่นี่อ่ะเขาเปิดมามันแรงมาช่วงหนึ่งแล้วนะ แล้วนุกก็เลยคิดว่าถ้ามาตอนแรกเลยอ่ะไม่น่าได้รูปแน่ๆ อันนั้นคือนุกคิดแล้วนะนุกคิดแล้ว แต่พอวันเนี้ยตอนเนี้ยนุกอยู่แล้วที่เนี้ย นุกเห็นคนอะนุกคิดผิด อันนี้คือผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วนะ จะได้มุมถ่ายรูปแบบที่คิดไหมเพราะคนเยอะมาก ตั้งแต่ยังไม่เข้าอะเห็นตั้งแต่ที่จอดรถเลย นี่นะคะทุกคนเราสั่งเป็น pink lemon นะคะ กับไทยชาไทย นั่นแหละ ทั้งหมดนะคะ220 บาท 2 แก้ว ทุกคนเอาจริงบรรยากาศประมาณนี้เลยแต่ว่า คือคนเยอะมากถ่ายไม่ได้โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วจะบอกว่าคนเยอะมากนุกไม่สามารถถ่ายบรรยากาศได้ขนาดนั้นเพราะเดี๋ยวจะติดแบบติดคนอื่นอะไรเงี้ยก็คือแบบเห็นกว้างๆแล้วกันว่าแบบคนเยอะจะมีสองโซน จะมีแบบว่าโซนข้างนอกกับโซนข้างใน ถ้ามาถึงก็มาสั่งพวกแบบกาแฟน้ำอะไรเงี้ยกินก่อนได้ แล้วก็ข้างนอกก็จะมีพวกอาหารแล้วก็วิวทะเลอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นร้อนมากเราก็เลยขอแวบเข้ามาแอบอยู่ในคาเฟ่ก่อนคือคนเยอะมากจริงๆเดี๋ยวจะให้ดู คือแบบทุกคนเห็นปะคนแบบเยอะมากแล้วข้างในก็จะแต่งอย่างเงี้ย คือความจริงข้างในก็ถ่ายรูปสวยแล้วนะดูดิดูแสงดูอะไรอย่างเงี้ย คือพอดีมากแต่ว่าถ้าข้างนอกอ่ะก็สวยเหมือนกันแต่ว่าต้องสู้แดดหน่อย แล้วก็ กินอาหารได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างนอกเราขอแบบกินข้างในก่อนนุกสั่งเป็นชาไทยมานะทุกคนเพราะว่า เรามันสายชาไทยอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกัน ชาไทยแปลกมากเลยอะ ไม่หวานแต่ว่าไม่ขม แต่ว่า กลมกล่อมมากเขาเรียกว่าอะไร เฮ้ยชาไทยอร่อยอะมันแปลกดิ เฮ้ยชาไทยอร่อยมากทุกคน เดี๋ยวเรามาลองชิมเลมอนเนด เออมันแปลกเนาะ มันเป็นรสชาติที่แบบว่าไม่ได้แบบโดดมาเลยว่าเปรี้ยวหรือว่าหวาน มันแบบเหมือนกินเข้าไปแล้วสัมผัสพักหนึ่งแล้วมันถึงจะรู้รสอะ เนี่ยทุกคนมุมอ่ะคือมีเยอะมากเลยจะเห็นว่าแบบแต่ละมุมก็คือสวย แต่ว่า หาที่ถ่ายเอาอย่างอันนี้ก็สวยแต่ว่าต้องรอเขาถ่าย ตอนนี้นะคะนุกก็ถ่ายจนหน้านุกเป็นเมือก <laughs> หน้าทุเรศแล้วคือหัวเหอะไปหมดแล้วคือมันอยู่ทะเลแล้วมันก็จะเหนียวใช่ไหมแล้วแดดอะเพิ่งลงพอลงก็คือหายหมดเลยรูปอะก็ได้ประมาณนั้นแหละได้เท่าที่ได้ <laughs> เพราะว่าคนเยอะมากแล้วก็มุมถ่ายรูปก็คือเยอะนะแต่ว่าต้องหาแบบตรงที่ไม่มีคนอะไรเงี้ยซึ่งพอแดดลงก็ลงไวไปเลยอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเราไปดูว่าเมนูนอกจากเครื่องดื่มแล้วเนี่ยของกินมีอะไรน่ากินบ้างแล้วบรรยากาศตอนเย็นเป็นยังไง ไปดูกันเลย นี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเมนูนะคะ มีหมดเลยแบบอาหารไทยอะไรฝรั่งสเต็กมีหมด มียันซีฟู้ดเพราะอยู่ติดทะเลสปาเกตตี้ มีหมดนะทุกคนแต่เราอะอยากกินอันนี้เว้ย ข้าวคลุกปู แล้วก็แกงส้มหม้อ แล้วก็แกงส้มก็ได้ ประมาณนี้ทุกคน น้ำขนมหวานผลไม้แล้วก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย คือวิวสุดๆแต่โต๊ะริมต้องจองนะเรามาตั้งนานแต่ไม่จอง นี่ทุกคน ที่เราสั่งนะคะ เมนูคนแก่นะคะแม่เอ้ยไม่เอา ทุกคนดูบรรยากาศประมาณนี้เลยพอเขาเปิดไฟแล้วสวยมาก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กินเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราหมดไปทั้งหมด 987 บาทนะคะ 3 อย่าง ซึ่งคาเฟ่หมดไป 200 อันนี้หมดไป 900 หมดประมาณ 1,100 นะ มาวันนี้แต่ว่ามุมถ่ายรูปมันสวยแต่คืออากาศเอยคนเอยอะไรเงี้ย แต่ก็คือบรรยากาศดีมากวิวดีมาก แล้วก็แบบอาหารรสชาติไม่แย่เลยทุกคนรสชาติดีอะไรเงี้ย แต่ว่าแนะนำให้ถ้าใครจะอยากนั่งริมทะเลก็ต้องจองโต๊ะก่อนนะคะ เพราะว่าโต๊ะเนี่ยเขาจะมีให้จองไว้ก่อนถ้าอยากนั่งริมทะเล แต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะก็ไม่ต้องจองก็ได้ ที่นี่ก็เปิด ทุกวันนะทุกคนปิดเที่ยงคืนเลย ถ้าใครอยากมานะคะ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ใครชอบคลิปนี้นุกฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กด Super Thanks ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะพาไปที่ไหนรอติดตามเลย บ๊ายบาย